บันทึกคนบันเทิงพูดถึงดาวใจไพจิตรบอกขนลุกชีวิตรักชรินทร์นันทนาครสร้างความสุขให้กับคนไทยยาวนานถึงเจ็ดสิบปี ดาวใจไพจิตรเล่าถึงการทำงานของชรินทร์นันทนาครว่าเป็นคนทำงานโคตรละเอียด เพราะมีใจรักและทุ่มเทกับงาน ขนลุกกับชีวิตรักชรินทร์นำมาเป็นบทเพลงสร้างความสุขให้กับคนไทยยาวนานถึงเจ็ดสิบปีดาวใจไพจิตรให้ความเคารพชรินทร์นันทนาครเป็นครูเป็นลูกศิษย์ ที่เป็นทั้งครูในสายอาชีพ และการสั่งสอนเรื่องการดำเนินชีวิต ที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวใจไพจิตรได้มาร่วมงานสวดอภิธรรมชรินทร์นันทนาครด้วยความเคารพรักพร้อมเปิดใจถึงการสูญเสียครั้งนี้ว่า ใจหายค่ะ พี่ชรินทร์เป็นบรมครูของดาวใจไพจิตรคนหนึ่งเลยท่านเป็นคนที่เอ็นดูดาวใจเสมอมาและคอยแนะนำเรื่องของการร้องเพลงการใช้ชีวิตและคอยให้ข้อคิดต่างๆอยู่เสมอ เราจึงรักและเคารพท่านมาก เราได้ความรู้จากท่านเอามาต่อยอดจนเป็นดาวใจไพจิตรทุกวันนี้โดยเฉพาะวิธีการร้องเพลงที่ต้องร้องให้ชัดเจนทำยังไงที่จะให้เพลงไพเราะร้องนะร้องได้อยู่ เพียงแต่เราไม่รู้เทคนิค ท่านก็จะมากระซิบบอกตรงนี้ต้องร้องอย่างนี้นะมันถึงจะเพราะกว่าที่เราร้องอยู่ ต้นแบบของดาวใจไพจิตรคือคุณรวงทองทองลั่นทม แต่ดาวใจมาต่อยอดที่คุณชรินทร์นันทนาคร ดาวใจรักและเคารพศรัทธาในตัวท่านมากท่านคุยสนุกคุยเก่งสมกับเป็นผู้สร้างภาพยนตร์จริงๆท่านคอยให้กำลังใจน้องๆอยู่เสมอ ในเรื่องของการใช้ชีวิต จะบอกดาวใจอย่าไปจริงจังกับชีวิตมากนักเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะอย่าไปกังวลมากเพราะในโลกนี้เราไม่สามารถคนทั้งโลกได้หรอกเชื่อฉันเถอะ ดาวใจไพจิตรยังได้เล่าถึงการทำงานของครูชรินทร์นันทนาคร ไม่ว่าจะหนังหรือเพลง อะไรที่ผ่านมามือท่านโคตรละเอียด ในเรื่องของการทำงานท่านทุ่มเทชีวิตจิตใจเพื่องาน และที่สำคัญที่สุดสตอรี่ความรักของครูชรินทร์นันทนาคร ถูกสร้างเป็นเพลงอันไพเราะขับกล่อมคนไทยมายาวนานกว่าเจ็ดสิบปี ขนลุกเลยค่ะ จากผลของความรักของท่านครั้งที่หนึ่งเกิดเป็นเพลงทาสเทวี ครั้งที่สองเกิดเป็นเพลงหยาดเพชร กวานพะเยา และเพลงอื่นๆตามมาอีก สตอรี่ความรักของท่านถึงจะสมหวังหรือไม่สมหวังก็ตาม แต่ได้สร้างเพลงออกมามากมาย ศิลปินรุ่นท่านต่ำได้สูงได้ ทำให้เพลงได้อารมณ์ ไม่ว่าจะหนังหรือเพลง อะไรที่ผ่านมือท่าน โคตรละเอียดเลยนะ ท่านทุ่มเทจริงๆ ก็ขอให้ท่านไปดี ไปสู่สวรรค์ ไปเป็นเทวดา ท่านให้ความสุขกับผู้คนมาอย่างยาวนาน ชีวิตท่านเหนื่อยนะ แต่ท่านมีความสุขที่งานของท่านเป็นอมตะ ท่านเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง น่ารักมาก อะไรที่ไม่ดีไม่งามไม่ทำ ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่อยู่ในใจ ในความทรงจำของดาวใจไพจิตรตลอดไป ตราบนานเท่านาน รักไม่ลืมค่ะ ท่านจะไม่มีวันตายจากหัวใจของดาวใจไพจิตรค่ะ ส่วนหนึ่งจากการสัมภาษณ์ นักร้องดังคุณดาวใจไพจิตรนะครับ ดาวใจไพจิตรหรือดาวใจไพจิตรสุจริตกุล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีชื่อเล่นว่าหมู เป็นนักร้องเพลงลูกกรุงที่มีชื่อเสียง เคยเป็นนักร้องประจำวงดนตรีสุนทราภรณ์ของครูเอื้อสุนทรสนาน แต่ไม่มีผลงานบันทึกแผ่นเสียง ผลงานเพลงแรกที่ได้ทำการบันทึกแผ่นเสียง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง คือเพลง สิ้นล่า และเพลงไม่อยากอยู่ ผลงานของศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการ หลังจากนั้นเธอก็มีผลงานร้องเพลงเดี่ยวและเพลงคู่มากกว่า หนึ่งพัน เพลง เพิ่มเติมรายละเอียดให้สักนิดหนึ่งนะครับ เตือนใจ ยุ่นสะอาด เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่จังหวัดพระนคร เป็นลูกสาวของคุณแม่เรนูเลอสิงห์ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนวัดอุทัยธาราม และไปเรียนต่อที่โรงเรียนวรรณวิทย์ และโรงเรียนสตรีนนทบุรี จนจบชั้นประถมศึกษาที่ เจ็ด แล้วเข้าสู่วงการร้องเพลง หลังจากนั้นก็ใช้เวลาว่างไปเรียนกศน.จนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ต่อปริญญาโทที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ ภาคนอกเวลาราชการ สาขานฤมิตศิลป์ แขนงวิชาแฟชั่นและสิ่งทอ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบการศึกษาในระดับปริญญาเอก หลักสูตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ภาคนอกเวลาราชการ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบห้า สถานภาพสมรส พูดถึงการเข้ามาเป็นนักร้อง ดาวใจไพจิตร สนใจการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ขณะที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนวัดอุทัยธาราม ดาวใจเป็นนักล่ารางวัลตัวเต็งของโรงเรียน โดยส่วนใหญ่จะเลือกเพลงของรวงทอง ทองลั่นทมเข้าประกวด ต่อมาดาวใจได้มาสมัครเป็นนักร้อง ที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรี ได้ฝึกหัดการร้องเพลงกับครูเอื้อสุนทรสนานอยู่สองปี จึงลาออกมาเป็นศิลปินเดี่ยว ใช้ชื่อว่าดาวใจไพจิตร ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งให้โดยครูสวัสดิ์พิจิตรวรการ แทนชื่อจริงเตือนใจยุ่นสะอาด นามสกุลจริงก่อนสมรส ขับร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกด้วยเพลง สิ้นลาและไม่อยากอยู่ ผลงานการเขียนของครูศรีสวัสดิ์กับวงยูงทอง ดาวใจไพจิตรได้รับความนิยมอย่างสูงสุด ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำ สถานีวิทยุเสียงสามยอด สาขาเพลงยอดนิยมยอดเยี่ยม จากเพลงอย่ามารักฉันเลย พศสองพันห้าร้อยสิบแปด และเพลงหยาดน้ำฝนหยดน้ำตา พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในเพลงน้ำตาดารา จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาล ดำรงตำแหน่งอุปนายก สมาคมนักร้องแห่งประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือสังคมอีกต่อไป ขอบคุณครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน กดไลค์กดแชร์ได้ตามโอกาส จะได้ไม่พลาดเจอกันครั้งต่อไป โชคดี สวัสดีครับ